สำเร็จ สมดังตั้งใจ ทำใดไม่ไกลเกินฝัน มุ่งปฏิบัติเห็นชัดทุกวัน ประคองจิตทัน ทุกนั้นไร้มี ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโญ มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศ สดเป็นประจำทุกๆเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาดีๆ 6:30 น.โดยประมาณ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเป็นเช้าของวันเสาร์ที่ 5 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 นะซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้า พร้อมที่ลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็ภารกิจทั้งหลายแล้วเสร็จ สำเร็จในส่วนของงานปฏิบัตินั้นก็จบลงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เดินทางมุ่งหน้า มาแวะที่ลพบุรีเพื่อที่จะได้ ดูแลนะถวายทุเรียนให้ครูบาอาจารย์ก่อน นะแล้วก็เดินทางต่อไปนะนี่ก็เป็นเรื่องของภารกิจแหละนะซึ่งต้องเตรียมงานใหม่ อบรมเด็กนะนักเรียน110ชีวิตนะพร้อมครูบาอาจารย์ที่จะมา ร่วมกิจกรรมกันในวันที่ 7 ที่ 8 นี้ นั้นในเรื่องของเวลาที่เหลืออยู่ก็คือเตรียมในเรื่องสถานที่ ที่หลับที่นอนของน้ำของท่า ที่กินที่อยู่นะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเตรียมให้ดีเพราะว่า พื้นที่ที่เรามีก็นะเอามาออกแบบแล้วก็ปรับให้เข้ากับหน้างาน นั้นในส่วนของภารกิจใหม่ก็ ว่ากันไปแล้วก็ทำในส่วนของหน้าที่ของเราอย่างนี้ หลังจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกมากมีก็ยังเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วนะ วันที่ 10 กรกฎาคมก็จะเป็นวันอาสาฬหบูชา เตรียมพร้อมที่จะจัดกิจกรรมแห่เทียนถวาย วันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายว่างเว้นจากภารกิจพอดีก็มาร่วมกัน น้อมกุศลน้อมบุญ ให้บันทึกสู่จิตสู่ใจ เพราะว่าในวันนั้นก็จะฉลององค์พระพุทธเจ้าน้อยด้วย นะตั้งประดิษฐานไว้ที่กลางสระก็เป็นที่งดงามมากคุณโยม ดูเรียบร้อยดูงดงาม แล้วก็เดี๋ยวประดับไฟเรียบร้อยเสร็จ วันที่10เราก็จะมีกิจกรรมโยมก็จะเดินทางกันมา รถออกจากเกียรติกายในยามเช้า 7:30 น.จัดรถตู้ไว้รองรับ3คัน ให้โยมทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันเดินทางกันในการนี้ ฉะนั้นในส่วนของการเดินทางก็มาโมทนาบุญกัน ในวันงานก็จะได้ ร่วมกันน้อมกุศลที่เกิดมี แล้วก็เดินทางแห่เทียนทั้งหมดที่เรามีนะไปตามวัดตามวาในเขตพื้นที่ ก็ไม่ไกลไม่ไกลกันโยมอยู่ในละแวกอำเภอเดียวกัน นี้สำหรับท่านที่จะเดินทางมาในเช้าของวันที่10นะเช้าวันที่10ก็ แจ้งความประสงค์ได้นะมีรถรับจะได้ทราบว่าโยมมา มีเพื่อนมีฝูงมาแค่ไหนนะเว้นแต่ที่จองแล้วไม่เป็นไรแต่ที่ยังไม่จองก็โทรศัพท์มาสักหน่อยหนึ่ง ที่061 919 9149นะ061 919 9149ก็เปิดบุญไว้ในส่วนนี้เพราะว่าหลายท่านที่ มีความประสงค์ตั้งใจมาร่วม อนุโมทนาบุญกัน เราก็ยินดีนะ แล้วก็ในวันนั้นเองก็จะมีถวาย พระไตรแด่พระสงฆ์ผู้จำพรรษา อย่าง สถานที่อย่างนี้ ซึ่งถือว่าเป็นที่ที่สำหรับพระสงฆ์ได้หลีกเร้นภาวนากัน แต่ปีนี้ก็มีหลายรูปเลยที่มาจำพรรษาเพิ่มเติม ทยอยมาจากที่ทั้งสี่ ก็จะถึงหน้างานเราก็ดูอีกทีว่ามีจำนวนแค่ไหน รวมถึงในส่วนของตำรับตำราที่เราจัดซื้อมาเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการให้ความรู้สืบไป ก็เป็นกองทุนที่เปิดไว้นะเหลืออีก 2,000 สุดท้ายใครจะรับถวายก็โมทนา นะงั้นฝากไว้ทุกๆบุญเลยนะบุญพระไตรถวายพระในส่วนของพระผู้จำพรรษา เป็นไตรครองก็โมทนาเป็นสามัคคีได้ แล้วก็บุญในเรื่องของการถวายตำรับตำราเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่จะใช้นำพาญาติโยม ในการได้รับฟัง เนื้อหาสารธรรมแล้วก็ในเรื่องของ ธรรมบทอีกเป็นเรื่องเล่าต่างๆนานาว่าไปมันก็เป็นกิจกรรมที่เราเตรียมไว้สำหรับในพรรษา3 เดือนนะคุณโยมอยู่กัน3 เดือนก็ให้ได้ทั้งความรู้ทั้งภาคปริยัติให้ได้ทั้งความรู้ทั้งภาคปฏิบัติ เกิดความชัดในส่วนของการศึกษา หลักธรรมคำสอนของพระศาสดาเราก็ย่อยหรือว่าย่นย่อมาในตำรับตำรานะก็มาใช้สื่อสารกัน ก็ฝากไว้ที่ 0619199149 เนี่ย 9 9149 โอนบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ 040 802 9999 นะ040 802 9999 แล้วก็โมทนาบุญสำหรับในนามครอบครัวสีขมิ้นก็ร่วมบุญในส่วนของถนนทางออกด้วย 1,000 บาทก็เติมเต็มมา ให้กุศลศรัทธาของท่านหลั่งไหล ให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามเป็นบุญสืบไป ก็ตั้งอกตั้งใจ สั่งสมไว้นะตามสมควร เช้าวันนี้เองก็ตื่นแต่เช้านะทำภารกิจทำหน้าที่ เรามีเวลาแล้วก็จัดสรรไว้ในส่วนนี้ก็ นะ จะได้เป็นประโยชน์ไว้ ฉะนั้นในเรื่องของกุศล ที่เราได้น้อมนำทำด้วยความตั้งใจ ทำให้เธอคนเดียวมันไม่สูญเปล่ามันไม่หายไปไหนมันก็อยู่ในใจของเราบันทึกไว้คำพกคำภูมิไป นะให้เราเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข เนี่ยเรียกว่าอยู่ด้วยความร่มเย็น วันนี้เองก็เช่นเดียวกันนะวันนี้ยกคำโครงประพันธ์ว่าสำเร็จ สมดังตั้งใจ ทำใดไม่ไกลเกินฝัน มุ่งปฏิบัติเห็นชัดทุกวัน ประคองจิตทันนะทุกนั้นไร้มี คำว่าสำเร็จสมดังตั้งใจเวลาเราทำอะไรก็ตามแต่ เราตั้งใจทำซะให้เต็มที่ ความสำเร็จทั้งหลายนั้นย่อมมีคุณโยม ทุกกิจกรรมที่เราได้น้อมนำทำนั้นเป็นกุศลทั้งนั้น การเดินทางมุ่งหน้าไป ปฏิบัติทั้งภาคของการ เป็นตัวแทนครูบาอาจารย์ด้วย แล้วก็ภาคของการปฏิบัติตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ด้วย ก็สอดรับกันพอดี การงานนอกก็ไม่เสียงานในก็ไม่สูญนะทุกอย่างก็เพิ่มพูนในความสุขีเพราะว่ามันก็สำเร็จ ราบรื่นทุกกิจกรรมที่มี แล้วก็โมทนาบุญกับคณะ ผู้ทำงานผู้ประสานงานทั้งหลายทั้งพระสงฆ์ด้วยทั้งญาติโยมด้วยที่ดูแลกันจนเรียบร้อยราบรื่นไป ในส่วนนี้ ฉะนั้นความตั้งใจที่เรานั้นทุ่มเททำไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามที ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจเต็มที่คุณโยม แม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันนี้เนี่ย ความสำเร็จมันย่อมเกิดมี คือมันจะได้เห็นชัด ในเรื่องต่างๆอย่างชัดเจน คือถ้าเราได้แต่อ่านนะบางทีมันก็ รับฟังเฉยๆนะไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้เอาไปทำเนี่ย มันก็อาจจะลางเลือนหรืออาจจะนะเลอะเลอะนะก็แค่เลอะเลอะได้ แต่พอเราไปทำจริงเราไปปฏิบัติจริงซะแล้วมันจะอ๋อแล้วคุณโยมทีนี้มันไม่เลอะแล้ว มันก็อ๋อแล้ว นะมันเห็นชัดนี่ ความชัดเจนในเรื่องของตัวเจ้าของมันก็เห็นชัดในเรื่องนี้ความโกรธเราเป็นยังไง ความโลภเราเป็นยังไงความลุ่มหลงมัวเมาเรายังมีไหม ก็เช็คกันได้ทันทีพอเรามีเวลาดูแลตัวเองบ้าง ความเลอะความเปรอะความเปื้อน ที่ยังมีเนี่ยมันจะได้เห็นบ้าง ถ้าเราดูแลแต่คนอื่นบางทีเราเห็นแต่ความเปรอะความเปื้อนของคนอื่นเขานะไม่ได้ดูตัวเราว่าเราเลอะแค่ไหน ในเรื่องพวกนี้ แต่พอเราปฏิบัติธรรมเราจะเห็นความเลอะของตัวเจ้าของบ้าง ตัวเจ้าของในความเลอะที่มี จะได้ขจัดได้เต็มที่เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้แต่โอ้ ไปทำตรงนั้นไปทำตรงนี้ตัวเจ้าของลืมเลือนทุกทีไม่ได้ดูแลเลยคุณโยมก็เสียดาย งั้นเราจะตายไปพร้อมความเลอะตายไปพร้อมความเปรอะความเปื้อนอย่างนี้ ตายพร้อมกิเลสในความลุ่มหลงอีกมากมี ที่เรานั้น หลงไหล ฉะนั้นคนที่เขา มีความประสงค์ ตั้งจิตแล้วก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติกิจให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนพระศาสนาเขาต้องตั้งใจ คือมันไม่ใช่เป็นความฝันคุณโยม เรื่องว่าทำใดไม่ไกลเกินฝันนี่หมายความว่าการปฏิบัติธรรมนี่มันเป็นของจริง มันไม่ใช่ความฝันท่านทำอย่างนั้นน่าจะได้อย่างนี้ทำมันมีคำว่าน่าจะคุณโยม มันก็คือคำว่าได้นะแต่เรารักษาศีลแล้วก็ได้ความสงบร่มเย็นเป็นสุข เรารักษาธรรมเราก็ได้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกล เรารักษาบุญเราก็ได้ความเป็นวาสนาสูงส่งตามที่เราได้ทำบุญไว้ คือมันมีแต่ผลที่ออกมาให้ เราได้พบได้เจอ งั้นมันไม่ได้ไกลเกินฝันเราปรารถนาสิ่งใดนั้นเนี่ย มันอยู่ในวิสัย ปรารถนา โภคทรัพย์เรามีศีลชนะโภคทรัพย์ก็บริบูรณ์ไม่วิบัติไป เราเห็นข่าวในทุกวันนี้ที่ทรัพย์วิบัติ ไม่ว่าจะมีทรัพย์ขนาดไหนก็ตามแต่พอเราไม่ได้ รักษาไว้ซึ่งในส่วนที่เป็นไปในทางที่ถูกที่ควรมันก็วิบัติไปมันก็มีเหตุปัจจัยที่ต้องวิบัติต้องสูญไปต้องสลายไป ชื่อเสียงก็เสื่อมลงเงินทองก็สลาย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เนี่ยฉะนั้นความดีคุณธรรมที่เราเคยทำมามันก็จางคลายเพราะเราไม่ได้ต่อเนื่องนี่ เราไปปฏิบัติในความเสียหายมันก็ส่งผล ให้เป็นผลลบผลร้ายในเรื่องพวกนี้ ฉะนั้นถ้าเราบริบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยคุณงามและความดีรักษาให้มันมั่นคงตรงไปในทางที่มันสุขีเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเป็นทวีมันเป็นเองโดยธรรมชาติของมัน ฉะนั้นเราปรารถนาสิ่งใดเราก็ทำ งั้นทำใดไม่ไกลเกินฝันเนี่ยทุกอย่างคุณโยม แต่จะให้การพัฒนาวัดวารามเองก็เช่นเดียวกันเราก็ดูว่าเราปฏิบัติในรูปแบบไหนเชิญชวนญาติโยมมา เยี่ยมมาชมมาดูมาแลมาเห็นความจริงที่เรานั้นได้ทำไว้ให้ พอเขาไม่เห็นซะแล้วเขาก็ ท่านทำจริงนะท่านทำไว้ท่านทำได้เป็นประโยชน์นะ ความศรัทธาเลื่อมใสทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นได้ต่อเนื่องมา หรือการปฏิบัติก็เหมือนกัน แต่ปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกปฏิบัติสม่ำเสมอ และการปฏิบัตินั้นก็ไม่ใช่แค่ว่านั่งหลับตา แล้วก็บอกว่านี่คือการปฏิบัติธรรมก็ไม่ใช่นะ อย่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราเดินทางไปเนี่ย เราก็บอกเขาเสมอว่าทุกกระบวนการของการเดินการยืนการนั่งแม้กระทั่งการนอนหรือการทำกิจ ล้วนแต่ต้องดำรงสติไว้ เนี่ยรู้ในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็ทำไปตาม กิจที่เรารับหน้าที่ของเราเราก็ทำของเราไป งั้นทุกอย่างมันเป็นการปฏิบัติทั้งนั้นแหละ เข้าสู่กระบวนการปฏิบัติจนงานลื่นไหลสำเร็จ ทุกอย่างมันต้องวางผังวางแผนไว้จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งจากตรงนั้นไปสู่ตรงนี้เนี่ย นี่คือการปฏิบัติแล้วก็ต้องจิตใจต้องอิ่มเอมเป็นปรีด้วยนะ แล้วจิตใจมันต้องใสด้วยต้องดีด้วยต้องมีความประสงค์ที่เราจะทำในสิ่งนั้นๆ เพื่อมุ่งหวังให้ถึงความสำเร็จนะสมดังที่ตั้งเป้าหมาย งั้นการปฏิบัติธรรมคือการทำให้กิเลสมันจางคลาย ตัวเราเองเนี่ยที่ทำสิ่งใดเนี่ยด้วยความตั้งใจด้วยความทุ่มเทด้วยความเพียรเนี่ยโอ้กิเลสมันจางคลายเนี่ย ความเกลียดคร้านมันก็หายความตระหนี่ถี่เหนียวมันก็หาย สิ่งต่างๆมันก็ค่อยจางคลาย เพราะมันทำนี่ทำทุกวันด้วยความมุ่งมั่นอย่างนี้ งั้นพอเราทำทุกวันมุ่งปฏิบัติมันก็เริ่มชัด เห็นชัดในเรื่องของจิตเราทันทีว่าจิตของเราโสภาโสภี หรือมันโศกานะเราก็ต้องดูให้ดี ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้เนี่ยมันสุขใจหรือไม่อย่างไร ฉะนั้นคนที่ปฏิบัติเขาจะเห็นความสุขความทุกข์ของตัวเองได้นะคือรู้ตนเองเวลาเขาถามเป็นไงดีไหม ต้องตอบได้อย่างฉะฉาน ว่าดี ต้องมีความเบิกบาน เนี่ยไม่ใช่ร้าวรานไม่ใช่ทุกข์ทรมานเนี่ย ปฏิบัติธรรมนี่มันไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานไม่ได้เกิดความร้าวรานในหัวจิตหัวใจนะคือไม่มีใครไปว่าอะไร ปฏิบัติธรรมนี่คือตัวเราว่าตัวเราเอง เตือนตัวเราเองปรับตัวเราเองรู้ตัวเราเอง ใครก็จะไปรู้ตัวเราถ้าก็ตัวเราถูกไหมล่ะ งั้นตัวเราประคับประคองจิตได้เนี่ย ตั้งหลักตั้งฐานตั้งมั่นให้มันดีไว้เนี่ยนะความทุกข์ที่มีมันก็สลาย นะมันไม่มากวนเราหรอกในเรื่องพวกนี้ เรารู้ตนเองอยู่แล้ว นะบางคนเนี่ยพิจารณาเรื่องความตายเป็นอารมณ์มรณสติเกิดมีก็รู้ทันทีตอนนี้ยังอยู่ดีต้องรีบเร่งขวนขวายแล้ว ต้องทำนะสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้ทันเวลา เพราะถ้าทำอะไรไม่ทันเนี่ยโอ้เสียของเนี่ยเสียดาย เนี่ยสิ่งที่เรามุ่งหมายมันไม่ทันนะ ก็เลยไม่หันษาแล้ว แทนที่จะดี จะได้รับประโยชน์ทันเวลา กลับไม่ทำปล่อยปละละเลยไปก็เสียท่า ความคุ้มค่าของชีวิตและลมหายใจก็เลยไม่มี คือมันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะตายเปล่าว่างั้น เกิดมาบางคนก็เกิดมาเพื่อ ก่อกรรมทำเข็ญสร้างกรรมสร้างเวร นะรบราฆ่าฟันกันนะห้ำหั่นกันชีวิตของการเกิดมานั้นก็เสียหาย นะอยากได้อยากมีซะจนปล้นเขาก็ได้ จี้เขาก็ได้ หรือโกรธเขาก็ถึงขนาดเอาซะตาย นะหรือแค้นเคืองกันในเรื่องใดๆก็เอาซะนะตายตกตามกันไปก็มี เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ก็มาเสียโอกาสในการได้เกิดมาเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย <coughs> บุญก็ไม่ได้ทำ <coughs> กรรมดีก็ไม่ได้ก่อ ในเรื่องของการ รอเวลาว่าเดี๋ยวชาติหน้าว่ากันใหม่อย่างนี้ก็ไปคิดเอาเองอีกแล้วใครจะมาการันตีว่าชาติหน้าที่จะเกิดขึ้นใหม่ จะได้เป็นมนุษย์จะได้มีวิมุตติเป็นที่หมายอย่างนี้ ไม่มีหรอกคุณโยม ก็ในเมื่อชาตินี้ยังติดคุกติดตารางยังดิ่งหนีคุกหนีตารางยังมีโทษทัณฑ์ตามราวียังมีกฎแห่งกรรมตามต้องให้เราไปใช้หนี้ คือใช้กรรมอีกมากมีเราจะไปคิดว่าเกิดมาจะโสภาโสภีแล้วชาตินั้นชาตินี้ฉันจะได้บรรลุธรรม ก็ไม่ได้ทำเหตุไว้เลยคุณโยม เนี่ยฉันไม่ได้ทำเหตุมันก็ไม่ได้มีโอกาสในการได้สำเร็จสมในที่มุ่งหมายแต่เพราะเราที่มี ความตั้งใจในการทำเหตุดีไว้เนี่ยอันนี้คุ้มค่า เพราะเหตุดีเนี่ยความตั้งใจที่เราทำไว้ทุกครา ความสำเร็จสมในเจตนามันย่อมมีคนเดียวมันมีบริษัทใจคอเนี่ยพากันไป คือดึงกันไป ฉะนั้นการที่เรามุ่งมั่นนะที่จะมาสู่ทางธรรม เอาจริงเอาจังในเรื่องการปฏิบัติเอาจริงเอาจังในเรื่องของการชำระจิตของเราเองให้ขาวรอบให้ผ่องใสเนี่ย ต้องทำกันอยู่ ถ้าเรางองแงหรืออารมณ์มันแปรเปลี่ยนไปคือตามอารมณ์กันอยู่ วันนี้ฉันอารมณ์ดีโอ้โหวันนี้ฉันตั้งใจมากเลยปฏิบัติเอามรรคเอาผลเลย วันนี้ฉันอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ขุ่นเคืองวันนี้ฉันไม่เอาแล้วมรรคผลทิ้งไปเลย เนี่ยพระเจ้าหายไปจากใจพระธรรมหายไปจากใจพระสงฆ์หายไปจากใจ ชั่วโมงนี้ฉันเอาสะใจเอาสนุกนะเอาอย่างนั้น เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นคุณโยมฉะนั้นความขึ้นความลงของจิตเราแปรปรวนตามอารมณ์ทุกวัน อาการอย่างนี้นั้นมันก็ไม่ใช่อาการของคนที่เข้าสู่ทางธรรมอย่างแท้จริงเพราะมันหลงไปกับอารมณ์คุณโยม ถ้าชอบฉันก็ว่าใช่ ถ้าไม่ชอบอะไรฉันก็มีเรื่องได้นะเป็นเช่นนี้ งั้นคนเราจะแปรตามอารมณ์ซะแล้วขึ้นลงมากมีเนี่ย ชีวิตมันจะไม่โสภาโสภีเพราะว่ามันเอาแน่นอนกับอารมณ์ความแปรปรวนคนเราเนี่ยแหมมันยาก นะเพราะฉะนั้นอารมณ์เป็นใหญ่ เอาอารมณ์เป็นใหญ่เอาความหงุดหงิดเอาเป็นใหญ่เอาความพอใจเป็นใหญ่ นะแต่ฉันพอใจฉันก็ทำแต่ฉันไม่พอใจฉันก็ไม่ทำอย่างนี้ อันนั้นเราแสดงว่าเรายังหลงอยู่กับโลกใบนี้ หลงในตัวของเจ้าของเองที่ยังนึกนะว่าเอ๊ะเราจะทิ้งบุญเหรอเราจะก่อบาปเหรอ เราจะทำในเรื่องของตามอารมณ์ในเรื่องความไม่พอใจที่มากมีฉันก็ทำอะไรก็ได้ คนไม่เคยด่าก็ด่าคนไม่เคยว่าก็ว่ากันคนไม่เคยพูดก็พูดไปในทางเสียหายก็มีเพราะอารมณ์มันพาไป นั่นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราจะต้องคอยกำจัดในเรื่องของจิตที่มันมีความเศร้าหมอง ด้วยความพอใจและความไม่พอใจทั้งหลายเหล่านี้ การประคับประคองจิตนั้นเนี่ย ให้รู้เท่าทันในวิถีเนี่ยทุกข์ทั้งหลายมันจึงจะไร้มี เหตุกับภาวะจิตดวงนี้มันสำคัญถ้าเราปล่อยไหลไปตามอารมณ์มันก็เสียหาย ถ้าเราตั้งอยู่ในความเป็นปกติซะแล้วอารมณ์มันก็ค่อยๆยับไปยั้งไป เรียกว่ายับยั้งในสิ่งต่างๆรู้อารมณ์ของตนเองว่าตอนนี้เราอารมณ์หงุดหงิดแล้วต้องรีบกำจัด ตอนนี้เราอารมณ์กำลังหลงไหลแล้วต้องรีบกำจัดนะทั้งสองส่วนทั้งความพอใจและไม่พอใจเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมาคราใดเนี่ยนะความแปรปรวนก็เกิดขึ้นตามไป มันเป็นอย่างนั้นเพราะกระทบนี่ กระทบปุ๊บถูกใจไม่ถูกใจก็ว่ากัน ของจริงมันต้องเสมอต้นเสมอปลายกันอยู่ ถ้าเราจะเป็นคนดีดีอย่างไรก็ต้องดีอย่างนั้นนะถ้าทำอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้นเพราะความเสมอต้นเสมอปลายของเรานั้นคือความมุ่งมั่น ของจริงเป็นอย่างนี้ จะเหนื่อยจะล้าจะหงุดหงิดหรือแม้กระทั่งจะเรื่องอะไรกระทบซะมากมีแต่ไอ้ความดีอย่าให้สูญไป มันต้องคอยประคับประคองไว้ นะตั้งมั่นอยู่ในความดีไว้อย่าให้สูญไปไม่ใช่อารมณ์ดีฉันก็ทำดีอารมณ์ไม่ดีฉันก็ทำชั่วไปเลย เนี่ย ความหมองมัวเกิดขึ้นได้ ถ้าเราเอาอารมณ์ แปรตามอารมณ์เป็นใหญ่ชีวิตของเราก็จะวุ่นวายไปอยู่ คือมันไม่เสมอต้นเสมอปลายในเรื่องที่ควรจะเป็น ของจริงมันต้องเสมอต้นเสมอปลายก็อย่างเคยทำอย่างไรปฏิบัติอย่างไรในทางที่ดีเราก็ปฏิบัติไป มันอาจจะได้ผลทันทีอาจจะได้ผลช้าก็ว่ากันไปอันนั้นเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของผลทั้งหลาย เพราะมันมีโอกาสในการได้ผลอยู่แล้ว แต่ว่าจะได้ช้าได้เร็วก็ว่ากันไป แต่ผลลัพธ์เนี่ยที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจเดี๋ยวมันมีให้เราได้เห็นได้สัมผัสได้พบได้เจอ เดี๋ยวมันเกื้อกูลเองคุณโยม งั้นความสำเร็จเนี่ยสมดังตั้งใจเนี่ยคนเรามันต้องมีพลังบุญพลังใจบางคนมีความสามารถมากนะ ทุกอย่างดีหมดแล้วขาดในเรื่องของพลังบุญที่จะหนุนให้เกิดความสำเร็จ พลังบุญหนุนพลังวาสนานะที่เราทำมาถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็อยู่แค่นั้นนะ มันก็จะจบอยู่แค่นั้นหยุดอยู่แค่นั้นเพราะเราไม่ได้ทำไว้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำกุศลอยู่ร่ำไปมันก็หนุน หนุนให้วาสนาเราก้าวไกลทำอะไรมันก็ ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไปในทางที่เจริญรุ่งเรือง งั้นเก่งแล้วก็ต้องบวกวาสนาด้วย แต่บางคนโอ้โหสอบได้ นะตำรับตำรานี่อ่านฉาฉานนะ แต่ว่า เวลาที่จะเอาเข้าจริงซะแล้วเนี่ยกลับวาสนาไม่ถึงคุณโยมก็ไม่ได้พบผ่านนะ ทั้งที่ในฝั่งที่เราต้องฝ่าด่านนะ อย่างบางคนในสอบเข้าเขียนผ่านไปตกการปฏิบัตินี้ มีนะคุณโยม วาสนามันได้มาอย่างนั้นถึงแม้ความรู้ความสามารถจะมีแต่ว่าเวลาที่จะ ทำในเรื่องของกิจกรรมต่างๆอีกมากมีเนี่ยกลับไม่สามารถทำได้ เนี่ยมันก็เสียหาย เรื่องบางคนเนี่ยค้าขาย สถานที่ดีแล้วทุกอย่างดีหมดแล้วพร้อมสรรพทุกอย่างแต่ว่าแหมมันก็ได้เท่านี้ ไม่รู้จะทำยังไงเพราะวาสนามันมาอยู่แค่นี้คุณโยม บางทีการค้าการขายมันก็แข่งขันกันสูงนะ แล้วแต่ใครมีความสามารถมีวาสนาเพียงพออันนี้ก็เป็นเรื่องของบุญส่งมา งั้นความสามารถดีแล้วก็ต้องมีบุญดีด้วย นะหนึ่งในความเป็นมงคล สูงสุดต้องมีปุพเพกตบุญญาตาคือบุญเดิมที่เคยได้ทำไว้ หรือบุญเก่าที่เคยได้ทำมาหรือแม้กระทั่งบุญที่เราได้ปฏิบัติหรือบุญที่เราได้ไขว่คว้าในการที่แสวงหามาทำอยู่สม่ำเสมออย่างนี้ จึงจะสำเร็จคุณโยม เป็นผู้ที่มีบุญเก่า ส่งผลได้ดีงั้นจะทำอะไรก็ตามทีในปัจจุบันความเจริญรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเป็นทวีเพราะเราทำมาเต็มที่แล้ว มันก็เกื้อกูลเรามา งั้นคนที่เขาอยากจะได้เขาก็ต้องให้ งั้นเพราะให้จึงได้ มันจึงเป็นอย่างมันอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราจะน้อมนำทำในสิ่งต่างๆให้มันมากมีเนี่ยมันจึงเกิดความสวัสดีเพราะเราทำของเราเพราะทำจึงมี ฉะนั้นสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ยมันก็มาจากสิ่งที่เราต้องทำจริงๆ ต้องทุ่มเททำ อยากจะได้ความสะอาด นะปรากฏว่านั่งรอนั่งดูความสะอาดมันก็ไม่ได้พรั่งพรูเกิดขึ้นมาได้ อยากจะได้ความสะอาดมันก็ต้องเช็ดต้องถูต้องทำต้องปัดต้องกวาดไป ความสะอาดทั้งหลายมันจึงเกิดขึ้นได้ ต้องลงมือทำ ดังนั้น ทางธรรมเราก็เหมือนกัน อยากจะได้สิ่งใดมันก็ต้องลงมือทำจริงจัง มันไม่ใช่นอนนั่งนึกเอาจะได้อย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ใช่มาทางความนึกคุณโยม ไม่ใช่มาจากการนึก ถ้านึกเอาได้แล้วก็โหนึกกันหมดแล้วล่ะคงไม่ต้องทำอะไรเหมือนเราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามแต่จะถวายเทียน นะเราก็ต้องตั้งอกตั้งใจหาต้นเทียนหาเจ้าภาพ เตรียมกิจกรรมเตรียมพร้อมในเรื่องของการนัดหมายวัดต่างๆ ให้ท่านรับทราบว่าเดี๋ยวเราจะไปนะแจ้งความประสงค์ท่านไว้ ท่านก็ตะเตรียมให้ ตะเตรียมให้ทุกอย่าง เนี่ยก็เป็นไป ตามความเหมาะควรงั้นในเรื่องเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ให้เราได้รู้เนี่ยถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้มีโอกาส ได้เห็นได้เจอได้สัมผัสถ้านั่งดูนะมันก็คงไม่สามารถสำเร็จได้ หรือนั่งดูเขาทำนะ เขาก็สำเร็จไปตัวเรานั่งดูเขาเฉยๆมันก็ไปกันใหญ่โยมบางทีมันก็ไม่ได้คืบหน้าไปถึงไหน เหมือนการที่เราไปเห็นวัดเห็นวาเห็นเขาสะอาดสะอ้าน เห็นเขาเป็นระเบียบเห็นเขาเรียบร้อยเห็นเขามีกิจกรรมต่างๆเราก็ได้ไปดูเขา สำคัญที่สุดคือต้องดูเราเราก็ต้องทำด้วยนะจึงจะได้อย่างนั้น ไอ้ส่วนจะได้เสมอหรือไม่นั้นอันนั้นขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละคนแต่ละท่าน ดูเขาแล้วแล้วก็มาทำนั้นบางทีมันอาจจะเหนือกว่าก็ได้หรือบางทีอาจจะเสมอกันก็ได้ หรือบางทีอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ นี่ขึ้นอยู่กับวาสนาของเรา แต่พอได้ลงมือทำซะแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ทั้งหลาย การทำกิจกรรมต่างๆก็เป็นเรื่องของความตั้งใจ เราก็ทำของเราไว้ ให้ประโยชน์เกิดขึ้น ให้ความเจริญรุ่งเรืองก้าวไกลเกิดขึ้น ก็ขอให้เราตั้งใจอย่าไปคิดว่าโอ้มันเป็นความฝันแล้ว ธรรมะมันยากนะถ้าเราไปคิดอย่างนั้นมันก็ยิ่งห่างไกลเพราะว่ามันไม่ได้เกิดกำลังใจในการทุ่มเททำของจริงมันไม่มีอะไรยากคุณโยมถ้าเราจะทำจริงจังนะ ของที่คิดว่ามันน่าจะได้ไหมมันจะสำเร็จไหมแต่พอเราลงมือทำไปมันก็จะเห็นความสำเร็จได้ ทีละขั้นทีละขั้น มันอาจจะไม่ได้สำเร็จเลยนะ แต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยาวเลยมันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันก็ไปทีละขั้นทีละขั้น มันก็ยังดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลยคุณโยมดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย งั้นทุกกิจกรรมนะที่เราตั้งใจทำนะมันก็ทั้งการอบรมเด็กเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ แต่เราก็ลองดูซิมันจะเป็นยังไงจะได้เห็นปัญหาอุปสรรค นะมันจะได้คิดได้ว่าต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น การอบรมเด็กเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ น้อมนำซึ่งบางที่ เขาก็ ทำในสิ่งที่เป็นกิจกรรม สม่ำเสมอนะแต่ของเราเองก็นานๆจะได้เจอสักที แล้วก็โมทนาบุญคุณแม่สุคนธาด้วยเพราะว่า ก็ทราบข่าวนะดูแลเรื่องงบประมาณเสริมมาให้อีก 2,000 บาทในการที่บริหารจัดสรรในเรื่องพวกนี้ อบรมเด็กคุณโยมมันก็ต้องดูแลกัน ในเรื่องของกิจกรรมที่มีข้าวปลาอาหารนั่นก็ลงในเรื่องของ อาหารการกินให้เต็มที่เพราะว่าเด็กมาถึงที่นี่เราจะให้อดอยากก็คงไม่ใช่คุณโยม น้ำท่าก็ได้คุณแม่ถนอม นะก็ลงน้ำลงท่าให้นะลงน้ำดื่ม <coughs> นะพญานาครุ่งโรจน์ ก็มาลงเตรียมไว้นะในส่วนของน้ำดื่มนะขวดเล็กสำหรับเด็กนะก็สั่งมาไว้ ในส่วนนี้ งั้นทุกอย่างทุกกิจกรรมที่มีเราก็เตรียมไว้ล่วงหน้า ในเรื่องของการเห็นชัด ในสิ่งที่เราตั้งเจตนา ญาติโยมเองก็ ผู้มากด้วยศรัทธาเนี่ยท่านก็รู้ทันทีว่าเรามาเนี่ย เรามาที่ทางใด คืออยู่กันมาเป็น10 ปี <coughs> อยู่กันมาเป็น10 ปีเราก็รู้อยู่แล้ว ว่าเรามาในสายปฏิบัติเนี่ยเราตั้งใจซึ่งปกติเรามาอยู่แล้วทำอยู่แล้ว ได้เห็นก่อสร้างได้เห็นพัฒนาพื้นที่ก็เพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องพวกนี้ เราจึงทำไว้ แต่ไม่ใช่ทำเอาสนุกไม่ใช่ทำเอามันไม่ใช่ทำเอาแค่ความสะใจคุณโยม อันนี้เราทำเพื่อใช้ประโยชน์อันใดที่พึงได้ก็ย่อมมีให้เราได้สัมผัสเราได้พบเจอ นะฉะนั้นในเรื่องของกิจกรรมทุกๆกิจกรรม <coughs> ก็ฝากไว้ <coughs> สำหรับญาติโยมทั้งหลาย ให้มีโอกาสในการได้ร่วมกัน เดี๋ยวจะไม่เรียกว่านานไกลนะคุณโยมวันนี้วันที่5แล้วนะ อีก5วันเท่านั้นนะเราก็จะได้มาพบมาเจอกันนะสำหรับในญาติโยมทุกท่านที่ได้จองรถจองลาหรือแม้กระทั่งมาเองนะ มาเองก็มาพร้อมเพรียงกันนะก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน ให้มีความสุขสันต์ ในการขวนขวายบุญในครั้งนี้นั้นนะให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ นั่นถือว่าเป็นบุญเข้าพรรษา เพราะว่าเวียนมาบรรจบครบรอบในปีนี้ การพรรษาหนึ่งพระสงฆ์3 เดือนไตรมาส ปฏิบัติได้เต็มที่เพราะว่าเป็นเรื่องที่ ทำประโยชน์ให้เกิดมีอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะได้อยู่กับที่บ้าง นะไม่ต้องไปจาริกไปไหนเว้นแต่สัตหะนะมีกิจกรรมอย่างครูบาอาจารย์ท่านก็ต้องลามา ถ้าท่านจะทำกิจกรรมนะในสัปดาห์หนึ่งลาได้7 วัน นะในหนึ่งครั้งท่านก็ต้องตั้งใจ นะสัตหะมาตามเหตุตามปัจจัยนะมาพาญาติโยมปฏิบัติ3 เดือนท่านก็ต้องกำหนดไว้นะส่วนของเราเองก็มีเหตุปัจจัยเราก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นส่วนที่อยู่ใน นะข้อที่เราต้องปฏิบัติให้ชัดเจน งั้นถ้าเดินปกติก็ อยู่3 เดือนนะถ้าเป็นการได้ไปเยี่ยมเยือนหรือไปทำประโยชน์ในทางที่ท่านได้กำหนดให้ แต่ก็7 วันก็เรียกสัตหะนะซึ่งเดี๋ยวก็จะว่ากันเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อไป นะวันนี้เองก็ฝากในเรื่องของ กิจกรรมบุญไว้นะเพราะว่าบุญใดกุศลใดที่เราได้ร่วมกันทำไว้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ก้าวไกล แต่โดยเฉพาะแล้วก็ต้องยับยั้งชั่งใจในเรื่องของจิตใจของเราอย่าให้หวั่นไหว กับวิกฤตศรัทธานะ คือเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องของวิกฤตศรัทธาที่ว่าเห็นพระสงฆ์ นะมีข่าวทุกวันในเรื่องนั้นๆนะในทางลบทางร้ายทางเสียหาย ก็เกิดความเป็นวิกฤตศรัทธาในหัวจิตหัวใจว่า ทำไปทำไมเนาะบุญกุศลใดอันนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจในบริบทของแต่ละคนแต่ละท่านที่แตกต่างกัน งั้นบุญเป็นของเรา หน้าที่เราเราก็ทำของเราไว้เต็มที่ส่วนผลลัพธ์ในเรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นมีกับเราให้เกิดความสุขสันต์ส่วนเรื่องของข่าว นะก็ปล่อยให้เป็นไปนะนั่นก็อย่าไปร้าวรานบางคนก็ไปร้าวรานกับข่าวสาร นะทุกข์กับข่าวอีกนะก็ต้องระวัง งั้นขอเราตั้งใจอยู่ในคุณงามความดีปฏิบัติของเราอย่างนี้ นะอย่าได้เผลอไผล ส่วนเรื่องของนะการบริหารจัดสรรว่าเป็นเช่นไรก็ดูเอา เนี่ยก็ดูความเป็นไป นะจนสิ่งใดที่มันเป็นไปในทางที่ชัดเจนจะบอกให้ด้วยผลงานก็อย่าง นะคนที่เขาทำจริงปฏิบัติกันจริงก็เห็นผล ในส่วนนั้นส่วนนี้นะเราเองก็จะมามีพื้นที่ใช้สอยได้ขนาดนี้โอ้โหก็ไม่ใช่ง่ายนะ เราก็ลุยกันเต็มที่ไว้ งั้นทุกบุญทุกกุศลทุกบริบทที่เราทุ่มเททำไปก็เป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้นที่หลั่งไหลชวนญาติโยมมาก็มาสร้างบุญกันไป นะเรามาอยู่เรามาอาศัยเรามาปฏิบัติในวันนี้ห้องปฏิบัติเองก็รองรับญาติโยมผู้ปฏิบัติได้อย่างลงตัวเพราะว่ามากันก็ปฏิบัติกันมีที่พักรับรองพร้อมทุกอย่าง นี่ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็โมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะที่ให้กำลังใจดีๆเกิดขึ้นมีกับรายการของเราอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ แต่บางที่ก็คงจะสั่นคลอนคงจะล้มคงจะหายไปเพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายก็ยอมจะอยู่มายาวไกลเป็น10 ปีเนี่ย <coughs> ทั้งเรื่องค่าสถานีเอ่ย เรื่องของการบริหารจัดสรรเอ่ยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย นะวันนี้เวลาก็เหลือท้ายๆก็ฝากไว้ในเรื่องของบุญทั้งหลายเหล่านี้ บุญทางออกนะบุญถนนนะเราก็ร่วมกันด้วยความสามัคคีเปิดกองทุนหลักไว้ 10,000 บาท33 กองทุนก็ยอม ก็เปิดไว้ในส่วนนี้ ที่ 061-919-9149 นะ 061-919-9149 นะโอนบัญชีธนาคารกรุงเทพออมทรัพย์เลขที่ 040-802-9999 040-802-9999 นะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทินอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร